สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า 5 นาทีกับ Crypto Teller ก็มาช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum BNB Cardano นะครับ ก็มาดูกันว่าแนวโน้มในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็คลิปนี้เป็นเพียงการสอนวิเคราะห์กราฟว่าไปตามกราฟเท่านั้นไม่ได้เป็นการชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ก็ใครยังไม่ดูคลิปเมื่อวานที่ผมลงไปเนี่ยอยากซื้อ Bitcoin ไม่รู้จะซื้อเท่าไหร่ดีนะครับ มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งจะแบ่งมายังไงดีก็ไปดูคลิปด้วยวิชา Money Management กันได้เลยนะครับ และสำหรับใครที่ไม่อยากเฝ้าจอนะครับ ไม่อยากเฝ้าจอไม่อยากมานั่งวิเคราะห์กราฟเองนะครับ อยากมีผู้ช่วยในการเทรดด้วยกลยุทธ์ความเสี่ยงต่ำนะครับ ก็ได้กำไรแบบสม่ำเสมอเลย แล้วก็แนะนำ robot เทรดคริปโต Botkub ซึ่งผมใช้แล้วก็รีวิวเองด้วยนะครับ ก็ไปอ่านในที่หน้าเพจหรือว่าในช่อง YouTube ของผมนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ทั้ง 2 คลิปเนี่ยไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับมาเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟกันนะครับ Bitcoin นะครับ Bitcoin ของเรานะร่วงลงมาแล้วนะครับ ใครที่อยู่ในห้องไลน์ผมเนี่ย ใครที่ทับมือได้อยู่เงินยังอยู่ในมือคุณเนี่ยนะครับ ยังไม่ FOMO ตามตลาดไปได้ราคาเลยผมก็ยินดีกับคุณด้วยนะครับ ก็อาจจะใช่เวลาที่คุณอาจจะต้องมาช้อนแล้วหรือเปล่าก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ Bitcoin ภาพ Day ยังไม่เสียทรงขาขึ้นนะครับ ไม่เสียทรงขาขึ้นนะ ถ้าเรามองแค่ภาพ Day เนี่ย มันย่อแค่นิดเดียวเองนะครับเรา นะครับภาพ Day ยังไม่เสียทรงขาขึ้น แต่ที่มันย่อลงมาล่ะมันย่อจากอะไรได้บ้างนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะ ผมให้ไว้ 3 สาเหตุนะครับ สาเหตุแรกที่มันจะย่อลงมาเนี่ยนะครับ สาเหตุแรกก็คือเขานะครับไปชนกับเส้นแนวโน้มสีเขียวด้านบนตรงนี้นะครับเนี่ยเส้นแนวโน้มที่มันกดราคาลงมานะครับ ตรงนี้ นะ ก็บ่งบอกว่าเฮ้ยเนี่ยมันอาจจะมาติดเส้นตรงนี้หรือเปล่านะครับ หรือ ติดตรงนี้นะครับคือมีการเบรกเส้น 38% หรือที่ราคา 40,000 มาแล้วนะครับ เวลาเบรกนะครับ เราจะต้องเจอภาพไหนครับ ถ้าเกิดเขาจะไป นะครับ ถ้าเกิดเขาจะไปต่อเขาจะต้องเกิดการเบรกย่อเด้งนะครับ แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์นี้ได้ไงเบรกขึ้นไปไม่ย่อเด้งเลยได้ไหมได้ครับ แต่เหตุการณ์นี้เนี่ยมันจะต้องใช้พลังงานมหาศาลนะครับ ด้วยไอ้บิตคอยน์เนี่ยมันใช้พลังงานขึ้นมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วเนี่ย ถ้ามันไม่ย่อเด้งเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้นะครับ ก็ร่วงลงไปตามระเบียบนะครับ ก็ถือว่าเป็นการ false break ขึ้นมาแล้วก็ยืนราคาไม่ได้นะครับ เบรกขึ้นมาที่ 38% แล้วก็ย่อลงไปเพราะหมดพลังสักก่อนนะครับ และเหตุผลที่ 3 นะครับ คือผมเตือนไว้ที่หน้าเพจตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะว่าโอเคไอ้บิตคอยน์เนี่ยเห็นไหม Bearish Divergence ในภาพ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็เกิดแท่งนี้ปุ๊บนะ จากราคาเท่าไหร่อ่ะ 42,000 เนี่ย ตอนนี้ก็ย่อเหลือ 39,000 40,000 เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เกิดจากการร่วงลงมาจากสัญญาณเปลี่ยนเทรนด์ของ Bearish Divergence Divergence เกิดขึ้นมาไม่ได้บอกว่าจะลงเสมอไปนะครับ การที่มันขึ้นมาแรงๆแบบนี้เมื่อเกิด Divergence เราจะ มองว่ามันจะเปลี่ยนเทรนนะครับ จาก up trend เป็น sideway หรือ down trend ก็ได้นะครับ ก็ไม่ได้เป็นการ confirm ว่าลงแน่นะครับ ลงชัวร์นะครับ ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะ แค่เป็นสัญญาณที่เราจะต้องระมัดระวังเท่านั้นเองนะครับ ก็เป็น 3 สาเหตุที่ผมคิดว่าน่าจะเพียงพอในการตอบโจทย์นะครับ ว่าทำไมมันลงนะ แล้ว ที่เราอยากรู้เนี่ยเราไม่ได้อยากรู้กันหรอกใช่ไหมครับว่ามันลงมาจากสาเหตุอะไรแอดแล้วลงเนี่ยจะทำยังไงดีต่อครับ ก็การที่มันลงมาแบบนี้นะครับ เราก็คุ้นชินอยู่แล้วนะว่าจะทำยังไง อย่างแรกนะครับ เราก็จะต้องหาแนวรับก่อนนะครับ ว่าถ้ามันย่อลงมาที่แนวไหนเนี่ยเราน่าจะมาดูนะครับ มาหามาจับสัญญาณในการเข้าซื้อกันนะครับ หรือตอนนี้มีสัญญาณกลับตัวหรือยังเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็จะตีฟิโบนัชชีนะครับในการหาเส้นแนวรับนะครับ ก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปก่อนเนี่ยผมบอกว่าโอเค ถ้ามันย่อลงมาเนี่ยดูที่เส้นกลาง Bollinger Band เส้นสีแดงตรงนี้นะครับ ถ้าไม่หลุดนะ เรามาค่อยหาจังหวะการเข้าซื้อกัน แต่วันนี้มันหลุดไปแล้วนะครับ เราจะมองยังไงได้บ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะที่เส้น trend line ตรงนี้นะครับ มันยังมีโอกาสเป็น false signal คือเบรกหลอกขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วมันก็กลับเข้าไปแล้วก็ย่อเด้งแบบนี้ได้นะครับ ก็ต้องรอดูว่าไอ้แท่งต่อไปเนี่ยมันจะย่อจริงหรือย่อหลอกนะครับ หรือเหตุการณ์หนึ่งอันนี้คือย่อจริงนะ เบรกกลับขึ้นไปตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปสัมผัสเส้นแดงก็ได้นะครับ มีแท่งสีเขียวเนี่ยขึ้นไปแค่เล็กน้อยนะครับ แล้วถ้ามันไม่สามารถขึ้นไปเบรกเส้น trend line ได้เนี่ย ผมมองว่าจะเป็นการเนี่ยเบรกนะครับ เบรกย่อเด้งลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ ก็ต้องรอดูก่อนนะว่าไอ้ที่มันหลุดลงมาตรงนี้เนี่ย มันหลุดลงมาเพื่อย่อลงไปข้างล่างนะครับ หรือมันเป็น false break ที่แหย่ลงมา1แท่งแล้วก็จะกลับขึ้นไปต่อนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของ trend line นะครับ ถ้าเกิดเราเนี่ยมองว่าโหมันย่อลงมาแน่ๆเลยนะครับ เอาไม่อยู่หรอกนะครับ ถ้าเราคุณมองแบบนั้นนะครับ เราก็จะไปมองที่ราคา 2 ราคานี้นะครับ คือ การที่เรามองในระดับแนวต้านเนี่ย ผมอยากให้เพื่อนๆมองเป็นโซนมองเป็นกล่องนะครับ ไม่อยากให้มองเป็นแบบอุ้ยหนึ่งราคาใดราคาหนึ่งเลยนะครับเพราะว่าฟิโบนัชชีเนี่ยมันก็เป็นค่าประมาณตามธรรมชาติเท่านั้นนะครับ ก็อย่างแรกที่เราจะมาดูกันเลยนะครับ คือบริเวณราคา 37,700 เอ้ย 37,400 ถึง 38,500 กล่องแรกตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดย่อลงมาที่กล่องนี้แล้วไม่หลุดนะครับ ไม่หลุดไม่พอนะ ย่อลงมาปุ๊บมีสัญญาณกลับตัวขึ้นไปด้วยเนี่ยอุ้ยผมมองว่าสวยมากนะครับ ถ้าไม่หลุดบริเวณนี้เนี่ยก็จะมองว่าเขาเนี่ยนะครับมีโอกาสไปต่อนะครับ มีโอกาสไปต่อ แต่ถ้ากล่องนี้รับไว้ไม่อยู่นะครับ จะมารอราคาต่อไปนะครับที่ 34,300 ถึง 32,000 นะครับ ถ้าเกิดมันย่อมาบริเวณนี้ เราก็จะต้องมาดูอาการของทรงนะครับ ว่าไอ้หน้ากราฟเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ พอเขาลงมาแรงตรงนี้จะต้องใช้เวลาปรับสมดุลกันก่อนนะครับ ว่าจะเอายังไงกับชีวิตต่อไปนะครับสรุปนะครับ Bitcoin นะ Bitcoin สรุปกันนะครับ ลงมาจากอะไรก็ไปย้อนดูต้นคลิปนะครับ 3 สาเหตุ ตอนนี้เราจะยังไงได้บ้างนะครับ ก็อย่าเพิ่งรีบช้อนนะ รอหาสัญญาณกลับตัวก่อน เช่นแท่งเทียน Divergence สัญญาณ ไม่ใช่แท่งเทียน rejection หรือสัญญาณ bullish divergence แบบนี้นะครับ ก็มารอดูกันว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ แต่ว่าตอนนี้มันก็ยังไม่เกิดขึ้นนะครับ ยังไม่เกิดขึ้นนะ ก็ต้องและอย่างที่2นะครับมารอดูว่าไอเนี่ยมันเบรกหลอกหรือเปล่านะครับ คือมันอาจจะเบรกลงมาปุ๊บแล้วกลับขึ้นไปยืนอยู่บนนี้แล้วไปต่อเลยก็ได้ แต่ถ้ามันเบรกไม่เบรกหลอกเนี่ยนะครับ มันจะกลับไป test ที่เส้น trend line สีแดงแล้วก็จะย่อลงมาด้านล่างที่ราคา 30,000เนี่ย 37,000 38,000นะครับแนวรับแรกแนวรับที่2ก็เป็น 32,000 34,000นะครับสำหรับตัวของ Bitcoin นะครับ ก็รอเขาปรับสมดุลนะครับ รอให้เขาสู้กันเสร็จก่อนนะเนี่ย มันเพิ่งตัดสินกันนะครับโหว่าฝั่งซื้อเนี่ยมันแพ้ย่อลงมาอย่างรุนแรงเนี่ยเรารออีกสักพักหนึ่งรอให้เขาเนี่ย ปรับสมดุลเห็นภาพมีข้อมูลชัดขึ้นก่อนเนี่ยสัก 3-4 แท่งเนี่ยแล้วค่อยมาดูกันนะครับ ว่าจะวางแผนยังไงต่อไปนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin นะอ่ะตัวต่อมานะครับ ตัวของ Ethereum นะครับ จริงๆ Ethereum เนี่ย เป็นยังไงเอ่ยEthereum ภาพ Day นะครับ จะเห็นว่า Ethereum เนี่ย <laughs> ภาพ Day เนี่ยเขียวกันมาแบบโหดมากนะครับ เขียวมากี่วันแล้วขอนับดูซิ Ethereum มีความหวังหมู่บ้านหรือเปล่านะครับ รอบนี้ วัดได้ไหมเอ่ย Ethereum นะครับ เปิดมาก็ยังเขียวอยู่เหรอ เขียวมา 11 วันนะครับ วันนี้วันที่ 12 ไม่รู้ว่าจะปิดแท่ง day เขียวด้วยหรือเปล่านะครับEthereum นะ ดูทรงก่อนนะครับ ดูทรงก่อนนะ ภาพ day เนี่ยสวยมากๆนะครับ ก็คือยังเป็นทรงขาขึ้นอยู่เลยนะ แต่ MACD เริ่มแผ่วนะครับ ก็ จากสีเขียวเข้มเป็นสีเขียวอ่อนนะครับ ก็บ่งบอกว่าโมเมนตัมขาขึ้นที่อ่อนแรงลงนะครับ ที่อ่อนแรงลงนะ ภาพ 4 ชั่วโมงหละ Ethereum นะครับ Ethereum ก็ยัง โอเคนะครับ ก็ยังโอเคนะ ยังไม่ได้เสียทรงแต่อย่างใดนะครับ เพราะ Ethereum เนี่ยเขายังไม่หลุดเส้นกลาง Bollinger Band ตรงนี้นะครับ ที่ย่อลงมาเนี่ยย่อลงมาจากอะไรนะครับ ก็จะเห็น สัญญาณอะไรครับเนี่ย bearish divergence ในภาพ 1 ชั่วโมงใช่ไหม นี่เปิดให้เห็นชัดๆนะครับว่าเห็นไหมว่า 1 ชั่วโมงเนี่ย เขาทำ high ที่ต่ำลงใช่ไหมครับโมเมนตัม แต่นะครับแต่ราคาเนี่ยทำ high ที่สูงขึ้นตรงนี้นะครับ ครับก็เป็นสัญญาณที่เรียกว่า bearish divergence นะครับ ก็ย่อลงมาตามสัญญาณการเปลี่ยนเทรนตรงนี้นะครับ ก็ทำให้เกิดไอ้แท่งเนี่ยนะครับ แท่ง 8 เมตรของ Ethereum นะ ก็ย่อลงมาตามระเบียบนะ แต่ว่า Ethereum เนี่ยชุดนี้นะครับ ย่อลงมายังไม่เสียทรงนะครับ ยังไม่เสียทรงนะ ก็ต้องรอดูนะครับ Ethereum เนี่ยถามว่ายังช้อนได้เลยไหมแอด ก็ยังนะครับ <laughs> ยังนะ มันเป็นช่วงเวลาของคนที่เขามีของเนี่ยจะฟาดฟันกันอยู่ด้านบนนะครับอ่ะ Ethereum เองนะครับ เรามองอย่างไงบ้างนะ ก็อย่างที่เราเคยมองไปนะครับว่า เจ้าตัว Ethereum เนี่ยมันมีแนวต้านอยู่ที่ 2,600 นะครับ พอเขาขึ้นมาที่ 2,600 เนี่ย เราดูภาพ1ชั่วโมงดีกว่า ขึ้นมาที่ 2,600 เนี่ย สังเกตเห็นไหมว่ามันเบรกขึ้นมานะครับ มันไม่มีสัญญาณย่อเด้งแบบนี้นะครับ ดังนั้นมันก็ไม่แปลกนะครับ ที่จะย่อลงมาปรับสมดุลด้านล่างนะครับ แล้วตอนนี้ล่ะ Ethereum เนี่ยจะเอายังไงต่อไปนะครับ Ethereum มีเส้นแนวโน้มหรือเปล่านะครับ แล้วก็ลองลากเส้นแนวโน้มของ Ethereum ขึ้นไปก่อนนะเอาประมาณนี้แล้วกันนะ ให้สัมผัสเยอะที่สุด ก็ Ethereum นะครับ Ethereum นะ ก็เดี๋ยวจะมารอดูกันนะครับว่าไอ้เส้นนี้นะครับ เส้นกลาง Bollinger Band ภาพ 4 ชั่วโมง หรือเส้นแนวโน้มสีเขียวตรงเนี้ย พอมันย่อลงมานะครับ จะรับไว้อยู่ไหมนะ จะรับไว้อยู่ไหม หรือถ้าย่อลงมาแรงกว่านั้นเนี่ย เราจะมารอที่ 2,400 และ 2,230 2 แนวนี้เป็นแนวรับนะครับ Ethereum นะครับ ก็ต้องรอนะครับว่าไอ้ที่มันย่อลงมาแรงๆแบบนี้มันจะยังไงต่อไปนะครับ เพราะว่าที่เราดูตามหน้ากราฟเนี่ยมันไม่ได้มีข้อมูลอะไรนะครับนอกจากแท่งวันนี้เนี่ยที่ดูอ่อนแรงซะเหลือเกินนะครับ ดังนั้นง่ายที่สุดเนี่ยอยากได้ข้อมูลเร็วที่สุดนะครับ ผมมองว่าภาพของ 1 ชั่วโมงเนี่ยถ้ามันเบรกนะครับ เหมือนบิตคอยน์เลยนะ ถ้ามันเบรกลงมาแล้วกลับขึ้นไปยืนเหนือเส้นกลางได้เนี่ย มีสัญญาณเบรกย่อเด้งแบบนี้ ผมมองว่าน่าจะไปต่อนะครับ แต่ถ้าภาพ 1 ชั่วโมงย่อลงมาตรงนี้แล้วเด้งกลับขึ้นไปที่ 1,600 ไม่สามารถเบรกไปได้เนี่ยผมมองว่าอาจจะลงต่อนะครับ ตอนนี้มันยังมีโอกาสเป็นกรณีที่เขาจะขึ้นไปปรับสมดุลเพื่อลงต่อยังมีอยู่นะครับ ยังมีอยู่นะ ดังนั้นเองนะครับ ดังนั้นเองก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับสำหรับตัวของ Ethereum นะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะ Ethereum นะ ตัวต่อมานะครับ BNB นะครับ BNB มีสัญญาณ Divergence ไหม ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีนะ ก็ลงตามพี่ใหญ่กันมาเนาะ ภาพ Day BNB เนี่ยก็โอเคนะครับ ยังไม่หลุดนะ ยังไม่หลุดก็ยังสวยอยู่นะ เพิ่งเริ่มย่อเอง ถ้าเราดูภาพ Day เนี่ยโห BNB นี่โหดมากนะครับ ดูลากไปเชือด <laughs> ลากไปเชือดที่ 347 นะครับ แล้วย่อลงมานะ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ มาดูภาพ 4 ชั่วโมงกันนะ ก็เบรก 340 ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แนวต้านที่เรามองไว้ แต่ไอ้เบรกขึ้นไปเนี่ย มันเป็นเขาเรียกว่าเบรกอะแบบไม่แข็งแรงนะครับ เพราะมันไม่มีการ confirm break ย่อเด้งเนาะ อันนี้ก็เบรกไปแล้วก็ร่วงลงมาแล้วครับ ตอนนี้ภาพ 4 ชั่วโมงของ BNB นะ ภาพ 4 ชั่วโมงของ BNB ก็ย่อลงมานะครับ ที่แถวแถวเส้นกลาง Bollinger Band นะครับ ถ้าเกิดเราลากเส้น trend line เนี่ย เราก็คงมองเป็นเส้นนี้นะ ก็มองนะครับว่า BNB นะครับ แนวรับของเขาตรงนี้นะครับ อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย 300 ประมาณนี้นะ low เดิมของเขาก็คือประมาณเส้นกลาง Bollinger Band นั่นแหละ 326 หรือ 320 นะครับให้2ราคานี้ไว้ก่อนนะ ดูว่ามันจะย่อมาบริเวณไหนแล้วมีการเด้งนะครับ ซึ่งเราดูได้ง่ายๆนะครับ ก็ดูจากไอ้1ชั่วโมงนะ เนี่ย BNB 1 ชั่วโมงชัดมากนะครับว่าลงต่อนะ คือเห็นไหมเขาเบรกเส้นกลางลงมาปุ๊บ ย่อขึ้นไปที่ 340 แล้วไม่ไหวนะครับ แล้วก็จะย่อลงมาด้านล่างหรือลงมานะครับ ดังนั้นถ้า BNB แบบนี้เนี่ยผมหาเป้าในการเด้งดีกว่า เป้าในการเด้ง 100% ของ BNB คือราคาเท่าไหร่นะครับ ก็ถ้าภาพ 1 ชั่วโมงเนี่ย เป้าในการย่อเด้งลงมาของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 328 นะครับ ถ้าแรงกว่านั้นนะ ถ้าโมเมนตัมรอบนี้มันแรงกว่านั้นนะครับ Bitcoin เทลงมาเนี่ย ก็จะไปเจอกันที่ 161% ที่ 318 นะครับ ก็ใกล้เคียงกับแนวรับที่เรามองไว้ 2 แนวนะครับ คือ 326 และ 319 นะครับ มาลองดูว่ามันย่อมา 2 แนวนี้เราจะมีปฏิกิริยาเด้งกลับไหมนะครับ หรือมีสัญญาณกลับตัวหรือเปล่านะสำหรับตัวของ BNB BNB ผมให้น้ำหนักไปที่น่าจะลงต่อนะครับ เพราะว่าเป้าแรกของเขาเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่ 326 นะก็ต้องมารอดูนะครับ BNB นะ ตัวต่อมานะครับ ตัวของCardano นะครับ Cardano เอง เขียวหรือยังเหอะ Cardano อ่ะ ผมแบบรอเขาเขียวมาแสนนานนะครับ รู้สึกว่ายังไม่เขียวตามสัญญาณ Three Golden นะครับ เพราะว่า MACD ยังไม่ตัดศูนย์ เห็นไหมเนี่ย MACD เนี่ย คือ Cardano เนี่ยมันมีหลายคนทักมาหาผมนะครับ คือเมื่อวานนะครับCardano เนี่ยแท่งนี้มันเป็นแท่งสีเขียวนะครับ แท่งสีเขียวก่อนที่เขาจะทุบลงมาเนี่ย ผมก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณจะใช้สัญญาณ Three Golden เนี่ย คุณจะต้องรอมันปิดแท่งก่อน เพราะถ้าคุณเข้าไปตั้งแต่เมื่อวานเนี่ย คุณก็จะเจอ false signal แล้วนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ได้ปิดแท่งนะครับ มันยังไม่สรุปผลว่าเฮ้ยไอ้ตรงเนี้ยมัน confirm ขาขึ้นหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าใช้ Three Golden ซื้อเขียวแดงขายเนี่ย ก็จะต้องรอปิดแท่งก่อนนะครับ ดังนั้น Cardano ภาพ Day เนี่ยหรือภาพใหญ่ของเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้มองเป็นทรงขาขึ้นแต่อย่างใดนะครับ ก็ขึ้นมา test ที่1จุด ไม่ใช่นะ ต้องดู 4 ชั่วโมง ก็ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ประมาณ ไม่สามารถทดสอบที่ 1.4 เหรียญได้นะครับ ก็ย่อลงมานะ ย่อลงมา ตอนนี้ Cardano นะครับเดี๋ยวขอปรับเส้นนี้นิดนึง ปรับเส้นนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ ก็ Cardano นะครับ ภาพ 4 ชั่วโมงนะครับ ก็เรียกได้ว่าสุ่มเสี่ยงนะที่จะย่อแรงนะครับ สุ่มเสี่ยงที่จะย่อแรง เพราะเคสเดียวกับ Bitcoin เลยนะครับ ก็คือMACD เนี่ยมัน cross ลงเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเป็นแท่งสีแดงขึ้นมาแล้วนะครับ แท่งเทียนหลุดเส้นกลาง Bollinger Band นะครับ ตัวของ RSI เนี่ยหลุดเส้น 50% มาแล้วนะครับ ดังนั้นเคสเดียวกันกับตัวของ Bitcoin นะว่าจะต้องรอดูว่าไอ้เบรกตรงเนี้ยแท่งเนี้ยนะครับ มันเบรกแบบจะลงไปเลยหรือเปล่านะครับ หรือว่าย่อลงมาแค่นิดนึงแล้วก็เด้งขึ้นไปต่อนะครับ เราจะมาดูรายละเอียดที่ภาพ 1 ชั่วโมงกันนะ ก็จะใช้เทคนิคเดิมนะครับสำหรับตัวของ Cardano นะว่าเอ้ยมันชัดเจนมากเลยนะครับ เพราะว่ามันเนี่ยเบรกนะครับเบรกย่อแล้วเด้งลงไปข้างล่างนะครับCardano นะครับมีเป้าการย่อตรงไหนนะครับ เป้าการย่อแรกอยู่ที่ 1.3 เหรียญนะครับ ก็ย่อลงมาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดมันย่อลงไปแรงกว่านั้นเนี่ย ผมมองให้ที่ 1.27 นะครับ 1.27 บริเวณนี้นะครับก็ไว้ 2 เป้านะ 2 เป้าสำหรับภาพของ Cardano นะ 1.3 กับ 1.27 นะครับ จะต้องมารอดูนะครับว่ามันจะย่อมาบริเวณไหนหรือจะใช้อีกวิชาหนึ่งนะครับ ก็คือ วัดฟิโบนัชชีนะครับ พอวัดฟิโบนัชชีแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกันนะว่า เส้น 23% เนี่ยอยู่ที่ 1.3 เหรียญ เส้น 38% เนี่ยอยู่ที่ 1.25 ก็มองไว้ ดังนั้น Cardano เนี่ยผมให้ไว้ 2 แนวแล้วกันนะครับ เป้าในการย่อนะ Cardano ไม่หลุด 38% เหลือไม่หลุด 1.25 เนี่ย ผมมองว่ายังไม่เสียทรงนะครับยังไม่เสียทรงนะยังมีโมเมนตัมที่เขาเรียกว่ามันย่อลงไปที่ 38% เนี่ยแรงซื้อมันยังเยอะอยู่นะครับ นะก็ให้ไว้2แนวนะครับตอนนี้ Cardano ย่ออยู่ในภาพ1ชั่วโมงนะครับดังนั้นพอดู1ชั่วโมงเนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจแล้วว่ามันน่าจะย่อลงไปอีกนะครับก็ย่อลงไปอีกที่ 1.69 ครับ 1.27 ถึง 1.254 นะครับแนวต่อไปที่เราจะมารอดูเป้าในการย่อนะครับซึ่งผมมองว่าน่าจะย่อกันแค่นี้แหละ นะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับก็เผื่อไว้2เป้านะครับสภาพของ Cardano ถ้าย่อลงมาตรงนี้นะครับช้อนได้ไหมก็ลองดูนะครับคุณช้อนตรงนี้แล้วก็ stop loss ที่ low ล่าสุดเนี่ย stop loss ใต้ low ตรงนี้นะครับ 1.246 เนาะก็ลองดูนะครับถ้าย่อมาบริเวณนี้จะเสี่ยงรับก็ต้องทำแบบนี้นะครับช้อนที่เส้น Fibo นะครับแล้วก็ตั้ง stop loss ที่ใต้เส้น Fibonacci นะครับอ่ะวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็ทับมือกันไว้ก่อนนะดูโมเมนตัมแล้วเนี่ยยังย่อไม่สุดนะครับยังย่อไม่สุดนะก็อยากให้เพื่อนๆเนี่ยคอมเมนต์มาเข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับว่าถ้าผมอยากให้ผมทำราคาไทยด้วยไหมนะครับเหตุอันที่1นะเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่ตัว community ของ YouTube ของผมนะ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะตั้งไว้ที่ community นะให้ไปโหวตกันว่า อย่างแรกนะอยากให้ทำราคาไทยต่อไปนะครับแต่ถ้าเกิดทำราคาไทยต่อไปเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้วิเคราะห์ละเอียดแบบนี้นะครับอย่างที่2ราคาไทยเนี่ยอาจจะแยกอาจจะไม่ทำแล้วนะครับเอาแค่ราคาต่างประเทศแต่อยากได้วิเคราะห์ละเอียดแบบเนี้ยมานั่งดู indicator นะครับเพราะว่าเรามีเวลามากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองโหวตกันนะหรือเพื่อนๆนะอยากมีแนวทางแบบไหนนะครับเพื่อจะมาแก้ไขปัญหานี้เนี่ยก็นำเสนอกันมาได้นะครับเพราะว่าส่วนตัวผมมองว่าพอผมทำราคาต่างประเทศกับทำราคาไทยคลิปอย่างแรกนะคลิปมันยาวนะครับคลิปมันยาวแล้วอย่างที่2ผมวิเคราะห์ได้ไม่ละเอียดเหมือนครั้งแรกๆที่ผมวิเคราะห์นะครับใจผมเนี่ยค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางที่อยากทำราคาต่างประเทศอย่างเดียวนะครับแต่ว่าผมก็อยากให้เพื่อนคนที่มาดูผมนะครับเพื่อนๆที่คอย support ดูผมเนี่ยมาโหวตกันนะครับว่าอยากให้ผมทำแบบไหนนะครับแต่ถ้า หรือเพื่อนๆอยากมี option อื่นหรือตัวเลือกอื่นเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกผมนิดนึงนะผมจะได้เอากลับมาปรับปรุงเพิ่มเติมนะครับสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ